คลิปนี้เป็นคลิปที่บันทึกได้โดยชายคนหนึ่งที่กำลังขับรถไปตามถนนใหญ่ ยามค่ำคืนแถวนี้จะค่อนข้างเปลี่ยว คืนนั้นมีรถคันหนึ่งอยู่ด้านหน้ารถของเขา ในตอนแรกก็ดูเหมือนจะเป็นเหตุการณ์ปกติ แต่พอผ่านไปได้สักพัก กลับมีบางสิ่งโผล่ออกมา ณ เวลานั้นก็มีตัวประหลาดบางอย่าง ปรากฏออกมาจากหลังรถ สิ่งนั้นมีรูปร่างที่ผอมเพรียว หน้าตาก็ดูผิดแปลกทั้งในตาก็ยังดูส่องแสงวิบวับ ดูไม่เหมือนกับมนุษย์เลยสักนิด
Padre cielo que estás en lo nuestro.
ชายเจ้าของคลิปเห็นเข้าก็ส่งเสียงร้องหวาดกลัว ขณะเดียวกันเจ้าตัวประหลาดดังกล่าว ก็ยังจ้องมองมาที่รถของเขาอย่างไม่หยุด ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไดจังและกัจจังได้รับคำบอกเล่ามาจากผู้ชมของเขา เกี่ยวกับการไหว้สักการะบูชาที่ศาลเจ้าร้างแห่งหนึ่ง โดยเจ้าตัวได้ยินเสียงบางอย่าง คล้ายกับเสียงความถี่ที่ทำให้หูอื้อ จึงได้ส่งวิดีโอสั้นๆนี้มาให้ชายทั้งสองคนดู
耳鳴りってそもそも本人にしか聞こえないものなので、人に聞こえてしまったらそれ耳鳴りじゃないんですよ。皆様にもね、今から見ていただくんですが。
ซึ่งกัจจังก็คิดว่าคนที่ส่งคลิปมาอาจจะทำพิธีอะไรบางอย่างผิดแปลกไป เลยทำให้เจอกับเรื่องอาถรรพ์แบบนี้ ทั้งสองจึงได้ศึกษาวิธีการที่ถูกต้อง และเดินทางไปยังศาลเจ้าดังกล่าว โดยพวกเขาได้วางแผนกันว่าจะผลัดกันไปสำรวจทีละคน หวยออกที่กัจจังเป็นคนเริ่มคนแรก และค่อยๆเดินฝ่าความมืดเข้าไปด้านใน ระหว่างนั้นชายหนุ่มก็สังเกตเห็นบางอย่างสงสัยว่ามันอาจจะเป็นหลุมศพ จนเมื่อเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ในที่สุดกัจจังก็ได้พบกับสถานที่รกร้างที่ทรุดโทรม ใกล้กันนั้นหนุ่มญี่ปุ่นก็เห็นภาพของงูที่แปะไว้ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันมีนัยยะสื่อถึงอะไร
暗いな。
外場？うわ、思いっきり廃墟だね。ちょっと扉が開いてるのがめちゃくちゃ怖いんだけど。うん。柵みたいなのが。で、これは何？蛇が描かれてますね。
เมื่อสำรวจจนเสร็จภารกิจของตนเองกาจังก็ได้กลับมาที่รถและผลัดเปลี่ยนให้ไดจังไปสานภารกิจต่อโดยไดจังจะต้องขึ้นไปบนศาลและทำการไหว้สักการะบูชาให้ถูกต้อง หนึ่งในขั้นตอนเหล่านี้คือการเดินทวนเข็มนาฬิกาไปรอบๆบริเวณที่มีพระพุทธรูปเรียงรายจำนวนมาก
めっちゃ並んでる。
เมื่อขั้นตอนแรกเสร็จสิ้นไดจังก็เดินขึ้นบันไดเพื่อไปทำขั้นตอนต่อไป เมื่อมาถึงยังด้านบนเขาก็เจอกับแท่นบางอย่างที่มีซากปลักหักพัง ซึ่งชายหนุ่มก็พอจะมองออกว่ามันคือศาลเจ้าร้างที่ตามหาไดจังจึงเริ่มขั้นตอนที่สองคือการโค้งคำนับ4 ครั้งและปรบมืออีก4 ครั้งที่แท่นบูชา เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยไดจังจึงว่าจะกลับไปที่รถเลยทันทีแต่ระหว่างนั้นเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างคล้ายกับเสียงความถี่ที่ทำให้หูอื้อ จึงได้หันไปตามเสียงและได้สังเกตเห็นรูปร่างของใครบางคนที่ดูคล้ายกับคนไม่มีหัวกำลังวิ่งเข้ามาหาเขาอย่างน่ากลัวทำให้ไดจังตกใจมากจนล้มลงไปที่พื้นและบางสิ่งก็มาลากขาของเขาจะเข้าไปในความมืดแต่พอไดจังได้เงยหน้าขึ้นไปมองด้านบนรูปร่างนั้นก็หายตัวไปเสียแล้วด้านหน้าของเขาตอนนี้มีแต่เพียงความว่างเปล่าเท่านั้น
あれ？
กิจวัตรประจำวันของดีเอโก้คือเขามักจะออกไปเดินเล่นในช่วงเช้ามืดเพื่อออกกำลังกายตามครรลองแต่ทว่าวันนี้กลับมีบางสิ่งที่ทำให้เขาไม่กล้าออกมาเดินเล่นอีกต่อไป ในวันนั้นขณะที่กำลังเดินอยู่เขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังออกมาจากท่อระบายน้ำ ด้วยความสงสัยเจ้าตัวจึงเข้าไปดูพยายามส่องเข้าไปตรงฝารูท่อระบายน้ำเพราะเขาเองก็อยากจะรู้ว่ามีใครอยู่ที่ใต้นั่นหรือไม่ ก่อนที่จะมีใบหน้าของใครคนหนึ่งโผล่ออกมาแล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับส่งเสียงพูดแปลกๆทำให้ดีเอโก้ตกใจจนแทบจะหงายหลังและเปลี่ยนจากการเดินเล่นเป็นวิ่งมาราธอนในทันที หนุ่มญี่ปุ่นคนนี้ได้รับข้อความมาจากรุ่นพี่ของเขาซึ่งเขียนมาเล่าเกี่ยวกับสถานที่แห่งหนึ่งในบ้านเกิดของเขาที่จังหวัดวาคายามะว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่อันตรายมากรุ่นพี่เล่าว่าทุกครั้งที่เขากลับไปที่นั่นก็มักจะเจอกับเรื่องแปลกๆอยู่เสมอซึ่งมันอาจจะมีอาถรรพ์อะไรบางอย่างก็เป็นได้ เขาเดินทางขับรถมาหลายชั่วโมงจนเมื่อถึงยังจังหวัดปลายทางฝนก็เริ่มกระหน่ำลงมาตลอดทางที่เหลือการเดินทางของเขายากลำบากและดูน่ากลัวขึ้น เมื่อมาถึงยังพื้นที่ดังกล่าวก็พบว่าสถานที่แห่งนี้เป็นอุโมงค์เก่าแก่ที่ดูค่อนข้างมืดข้อมูลที่เขาได้รับมาเพิ่มคืออุโมงค์ดังกล่าวถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยเมจิมีอายุรวมตั้งแต่สร้างประมาณ200ปีโดยตัวอุโมงค์จะมีความยาวรวมกันทั้งสิ้นอยู่ที่139เมตรมีคนมาเสียชีวิตที่นี่มากมายด้วยหลายสาเหตุจนคนในพื้นที่ไม่อยากจะเข้าใกล้ หากจะมีก็เห็นจะเป็นพวกวัยรุ่นที่ชอบมาลองของเท่านั้น เมื่อเดินมาถึงกลางๆอุโมงค์ชายคนนี้ก็เริ่มจะทำการสำรวจในทันทีโดยเริ่มจากการถ่ายรูปไปยังบริเวณรอบๆเผื่อว่าจะมีวิญญาณหรืออะไรติดมา
崩落線かどうかが怖いな。あと結構落書きが、こっちもね、あちこちあるね。始まりました。一人検証です。あんまり長居したくない場所なんですけどね。まあ、しっかり検証してから行きます。
ช่วงหนึ่งก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงดังออกมาจึงได้เปิดใช้อุปกรณ์แล้วพยายามสื่อสารกับเจ้าของเสียงที่ได้ยินแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้เบาะแสอะไรมากนักต่อมาก็เหมือนกับว่าเขาจู่ๆก็กลัวอะไรบางอย่างและรีบวิ่งหนีออกไปจากอุโมงค์ดื้อๆ
写真撮影は終了です。なんか女性の声聞こえるんやけど。めっちゃ喋り声聞こえる。誰もいませんか？では次にスピリットボックスを使いたいと思います。いきます。なんか聞こえる？
จนเมื่อได้กลับมาดูคลิปในภายหลัง เขาก็ต้องผวาสุดขีด และไม่กล้าที่จะเข้าไปในอุโมงค์อีกเลย เนื่องจากตอนที่กำลังถ่ายวิดีโอ ขณะที่กำลังสำรวจอยู่ข้างในอุโมงค์นั้น ก็ได้มีใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่ง ปรากฏออกมาอยู่ที่ด้านหลังของเขา หรืออาจจะเป็นไปได้ว่านี่คือดวงวิญญาณที่เขารู้สึกว่ากำลังมายืนกระซิบอยู่ข้างหลัง คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้นาน10 กว่าปีแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ในคลิปนี้เกิดขึ้นระหว่างที่เขาคนหนึ่งได้ไปเยี่ยมหลุมศพของคนรู้จัก เขามารู้ในภายหลังว่าที่นี่เป็นที่ร่ำลือของคนในพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องผีผีสางๆและสิ่งอาถรรพ์ ในขณะนั้นเจ้าของคลิปก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่เขาคิดว่ามันแปลกๆจึงได้หยิบกล้องมาบันทึกเอาไว้ สิ่งนั้นก็คือรูปร่างของใครบางคนที่มีสีขาวไปทั่วทั้งตัวกำลังเดินอยู่ภายในสุสาน เมื่อดูจากลักษณะท่าทางแล้ว เขาก็มั่นใจว่านั่นต้องไม่ใช่คน จนเมื่อคลิปนี้ได้ถูกอัปโหลดลงบนอินเทอร์เน็ต ผู้คนต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กัน ว่ารูปร่างสีขาวดังกล่าว อาจจะเป็นวิญญาณของใครสักคนที่กำลังเร่ร่อนอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ เมื่อไม่นานมานี้เดนิสได้รับจดหมายจากทางบ้านเกี่ยวกับสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง ในจดหมายดังกล่าวถูกเขียนไว้ทำนองว่าในพื้นที่ของพวกเขานั้นจู่ๆผู้คนก็เริ่มหายตัวไป อีกทั้งยังมีคนเห็นในกลุ่มคนแปลกๆที่สวมชุดคลุมสีดำ และในช่วงเวลากลางดึกก็มักจะมีแสงไฟประหลาดส่องออกมาจากราวป่าด้านใน ซึ่งพวกเขาก็คิดว่าคนกลุ่มนั้นอาจจะเป็นพวกเล่นคุณไสยศาสตร์มืด และสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของคนในพื้นที่ แฟนรายการคนนั้นจึงลองส่งจดหมายมาหาเดนิส หนุ่มรัสเซียต้องเดินผ่านป่า ซึ่งเขาบอกว่าแถวๆนี้จะมีบ้านร้างอยู่ด้วยกัน 2-3 หลังเท่านั้น จุดนี้ก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงความอาถรรพ์บางอย่าง เมื่อจู่ๆก็ได้มีเสียงกรีดร้องของใครบางคนดังออกมาจากในป่า
Так. Вот, вижу один. Сейчас прошел через лес, вижу один заброшенный дом.
Вот такой крик я слышал, когда сюда подходил.
เดนิสที่พยายามเดินตามหาต้นเสียง จังหวะนั้นเขาก็เกิดอาการตกใจ เนื่องจากเบื้องหน้าของเขา ในตอนนี้ปรากฏชุดคลุมสีดำกำลังห้อยลงมาจากบนกิ่งไม้ เมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็เห็นว่ารอบๆมีคบเพลิงที่ถูกปักดินไว้หลายอัน นอกจากนี้บนพื้นดินก็ยังมีตะเกียงที่ถูกทิ้งไว้เช่นกัน แต่สิ่งที่ทำให้เดนิสประหลาดใจที่สุดก็เห็นจะเป็นโลงศพผุพังที่วางอยู่ในหลุม
Куда она пропала? Охренеть.
พอลองส่องเข้าไปด้านในก็เจอเข้ากับหัวกะโหลกที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่ามาอย่างรุนแรง จังหวะนั้นเองก็ได้มีเสียงกรีดร้องดังไปทั่วบริเวณอีกครั้ง เมื่อพยายามตามหาต้นเสียงแล้วไม่เจอ เดนิสจึงได้กลับมาโฟกัสที่บริเวณหลุมศพ ในตอนนั้นเขาได้เบาะแสเพิ่มเติม นอกจากหัวกะโหลกคนแล้ว ใกล้ๆก็ยังมีหัวกะโหลกของสัตว์เช่นกัน ซึ่งเขาก็เชื่อว่ามันถูกนำมาใช้ในพิธีกรรมบางอย่างอย่างแน่นอน หนุ่มชาวรัสเซียได้ตัดสินใจแกะโลงศพออก เพื่อตรวจสอบไปยังส่วนอื่น ก่อนที่เขาจะเห็นเศษกระดูกวางอยู่ในโลงเขาเดาได้ว่านี่อาจจะเป็นร่างของพ่อมดแม่มดก็เป็นได้ จึงต้องการที่จะเผาเพื่อปลดปล่อยวิญญาณและล้างอาถรรพ์ แต่ทันทีก็มีเสียงกรีดร้องดังไปลั่นป่า รวมไปถึงมีเสียงหัวเราะดังผสมอยู่ จนเมื่อทำการเผาเสร็จสิ้น เดนิสก็คิดว่าเขาคงทำลายอาถรรพ์ได้แล้ว ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ชิโรโคะได้เดินทางไปยังอุโมงค์แห่งหนึ่งในใจกลางป่าลึก เขาบอกว่าที่นี่คือสถานีรถไฟเก่าที่มีชื่อว่าฮิกาชิอาโอยามะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอุโมงค์ที่เฮี้ยนมากในญี่ปุ่น และพอเดินลึกเข้าไป ชายหนุ่มก็เห็นเศษผ้าสีชมพูจำนวนมาก ถูกวางและฝังเอาไว้ในบริเวณนี้
これ無理でしょ。入っていくの。うわぁ。本当に先見えない。暗闇なんだけど完全に。後ろから電車が来るとか、そういうことはないんですけど。何これ。破れてる布がある。
จุดนี้เองที่เขาได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมา แต่เขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเพียงเสียงหยดน้ำเท่านั้น เขาเดินไปจนถึงปลายอุโมงค์ ถึงตอนนี้ชายหนุ่มก็ยังไม่เจออะไร จนกระทั่งที่เขาได้เจอกับบันไดที่จะนำไปสู่ชานชาลา ชิโรโคะจึงได้เดินขึ้นไปบนนั้น และค่อยๆสำรวจไปทีละนิด
あ、カンカン言ってたのこれだ。工事中の看板に水が垂れて上がっていって電車を待つってことか。もうマジでさ、こういうとこからこうやって、うん。やっぱこの高さっていうのが。
แต่จู่ๆก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเขา ทำให้ชายหนุ่มตกใจจนไฟฉายร่วงจากมือ เมื่อลองรีเพย์ดูจะเห็นว่าในตอนนั้นมีมือของใครบางคนได้มาจับที่แขนของชิโรโคะนั่นเอง แต่เมื่อหนุ่มญี่ปุ่นได้หันกลับมา เขากลับไม่เจอใครยืนอยู่เลย แล้วมือปริศนาที่จับแขนของเขาคืออะไร หรือว่าอาจจะเป็นมือของวิญญาณที่ตายและยังวนเวียนอยู่ณบริเวณนี้
ちょっと待って。
แองเจโลได้กลับมาที่ป่าแห่งนี้อีกครั้ง หลังจากที่เขาได้ยินมาล่าสุด คือเมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้ว เขาบอกว่าป่าแห่งนี้คือป่าลัทธิซาตาน ซึ่งมีหลายสิ่งหลายอย่างสิงสถิตอยู่ โดยมากแล้วก็คือพลังที่ชั่วร้าย ระหว่างที่กำลังเดินไป ณจุดกลางเต็นท์แห่งหนึ่ง แองเจโลก็ได้ยินเสียงผิวปาก แต่ในที่สุดก็ยังมาถึงในจุดกลางเต็นท์ได้ เขารีบกางเต็นท์ในทันที ระหว่างนั้นก็มีเสียงผิวปากดังขึ้นมาอีกครั้ง ทำให้เขาต้องหยุดชะงักเป็นช่วงๆ
There's no cars out there, just mine, unless, I mean, if somebody's coming in here, they could be parking elsewhere and... Okay, I swear I just heard a whistle. Just heard a whistle again.
พอได้ควักกระดานวีจีบอร์ดออกมา ซึ่งมันก็คล้ายกับกระดานผีถ้วยแก้วของไทย แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวอยู่ด้านนอก ถึงขั้นต้องหยิบมีดมาระวังภัยเอาไว้กับตัว
All right, we got the Ouija board here set up. Let's charge her up a little bit. Move outside the tent.
ไม่ช้าไม่นาน จู่ๆก็มีเสียงบางอย่างดังออกมา ทำให้แองเจโลตกใจมาก จนทำตัวแทบจะไม่ถูกต่อหน้ากล้อง คิดว่านั่นอาจจะเป็นดวงวิญญาณที่กำลังต้องการสื่อสารกับเขา ชายหนุ่มจึงได้กลับมาเล่นวีจีบอร์ดอีกครั้ง แล้วเสียงแปลกๆนั้นก็ดังขึ้นมาอีกหน แองเจโลที่ได้ยินถึงกับเรียกร้องหาพระเจ้า ไม่รู้ว่าเสียงที่เขาได้ยินนั้นจะต้องการสื่อสารอะไรหรือไม่ แต่แองเจโลก็มั่นใจว่าที่นี่จะต้องมีดวงวิญญาณอย่างแน่นอน
It literally walked as it walked. It literally sounded as
Stacy.
What the was that? What is going on here? Oh my. Okay, what is that? What keeps doing that? I'm telling you right now, something is out here.
ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมและทีมงานได้แบ่ง playlist เอาไว้ในหลายหมวดหมู่ที่คุณอาจจะชอบ ทั้งเรื่องจัดอันดับความหลอน หรือเรื่องเล่าแนวหักมุม และแอนิเมชันที่ทำมาจากเรื่องเล่าของทางบ้าน รวมไปถึงแอนิเมชันที่ทางช่องนั้นภูมิใจเสนอ ก็สามารถเข้าไปกดดูกันได้ที่ playlist แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ